สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้กินข้าวเที่ยง ไม่ต้องอะไรมาก นี่มันปูนาจากทะเลสาบสงขลานะครับ น้องๆ เอามาให้ กุ้งจ๋อมปากยูน หมูทอดภูเก็ตนะครับ ไอ้น้ำมันปูนี่ไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยนะ ตักนะครับ แล้วก็ซาวข้าวได้เลย แต่ว่าสำหรับใครที่ว่าอะไรนะ เป็นน้องลัดซี่ดวงนะครับ อย่ากินมาก ไอ้นี่แหลงลัดซี่ดวงนะครับ โอ้โห เว้ย มัน รสชาติไม่เค็ม มัน น่าเลยครับ ไม่ได้ทำคลิปยาว ก็เลยวันนี้โอกาสดีนะครับ คลิปยาวคลิปแรกของปี 69 แล้วกัน กุ้งจ๋อม กุ้งจ๋อมเหมือนกัน บับเข้าไปซาว กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ ครับ อาหารไทยสมุนไพรเป็น กินอาหารเป็นยานะ แต่คนว่างนี่เข้าใจผิด กินยาเป็นอาหาร น่อหมูทอด ลูกปอมันเร่งดีกว่า เดี๋ยวแม่ทำได้ กินข้าวไม่ต้องได้มากเลย แต่คนว่างนี้ไม่ค่อยกิน ไม่ยอมสอนลูกสอนหลานให้กินอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองนะครับ จริงๆ มันเป็นยาดีเลย นี่ ราชาแห่งยาเลยนี่ ผักแพรว เอาอะไรมาแลกกับมะยมนะครับอันนี้ มันปูเต็มๆ